ขวัญ
พี่ปัน มีอะไรหรือเปล่าคะ
นี่ไง อ่า
ขวัญลืมไปเลยค่ะว่าต้องใส่หมวกด้วย
เราต้องเตือนตัวเองอยู่ตลอดเวลานะเวลาที่อยู่ในไซต์งาน เพราะว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้เข้าใจไหม
ค่ะคราวหน้าขวัญจะไม่ลืมแล้วค่ะ
ดีมาก ไปเดี๋ยวพี่จะพาไปดูข้างในนะ ไป อย่าลืมหมวกอีกล่ะ ในการทำงานของเราเนี่ยเราต้องคิดเรื่อง safety เป็นเรื่องสำคัญเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นหมวกเสื้อผ้าอุปกรณ์เนี่ย เราต้องคอยเช็คตลอดว่ามันชำรุดหรือเปล่า
อืมค่ะ แล้ว ผ้าใบที่เขาคลุมตึกไว้นี่เอาไว้ทำอะไรคะ
อ๋อ มันมีอยู่ในข้อบัญญัติกทมเลยนะอันนั้นน่ะ คือตึกที่กำลังมีการก่อสร้างแล้วสูงเกินกว่าสิบเมตรเนี่ยต้องมีผ้าใบคลุมเอาไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการฟุ้งกระจายของฝุ่นละอองแล้วก็เศษวัสดุก่อสร้าง แล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายกับบ้านใกล้เรือนเคียงด้วย
อืม
แล้วก็ห้ามเลยนะห้ามทำการก่อสร้างในช่วงเวลาสี่ทุ่มถึงหกโมงเช้าด้วย
หืมข้อห้ามนี่เยอะจังเลยนะคะ
เยอะมันก็ใช่นะ แต่ที่เราทำไปทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อตัวเราเองแล้วก็คนรอบข้างไง ใจเขาใจเราเนี่ย
สรุปถึงข้อบัญญัติกรุงเทพมหานคร เรื่องการควบคุมอาคาร การออกข้อบัญญัติข้อนี้เพื่อการควบคุมและความถูกต้องของการก่อสร้าง เพื่อสร้างรากฐานและความปลอดภัยร่วมกัน ทั้งเจ้าของกิจการและผู้พักอาศัยใกล้เคียง การควบคุมอาคารมีข้อกำหนดต่างๆ อย่างเช่น ในข้อบัญญัติกทมบอกว่า อาคารที่มีการก่อสร้างสูงกว่า สิบ เมตร จะต้องมีผ้าใบคลุม เพื่อป้องกันการฟุ้งกระจายของฝุ่นละออง และเศษวัสดุก่อสร้าง เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายกับบ้านเรือนใกล้เคียง และห้ามทำการก่อสร้างในช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง หกนาฬิกา ถ้าเกิดฝ่าฝืนจะถูกดำเนินคดีตามข้อบัญญัติกรุงเทพมหานคร ถ้าเราทุกคนเข้าใจและร่วมมือกันทำ กรุงเทพมหานครของเราจะน่าอยู่มากยิ่งขึ้น สวัสดีค่ะ รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร